สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่เพนมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องตอนนี้บ่ายสามครึ่งแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี แม่น้องคำแพง จะมา ทำคลิปแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ฮู้กันนะคะผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ อย่ารอท่าเด้อนะคะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้บ่ได้เด้อค่ะ ทั้งแนวทางฮานอยลาวพัฒนามื้อนี้บ่ได้นะคะ เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่สบายกระทันหันนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะ เพิ่นได้ เพิ่นได้ไป กินหมูกระทะนะคะ มี เอฟ ซี เพิ่น นั่นล่ะแถวใกล้ๆเพิ่นละถูกนำเพิ่นเนาะค่ะถูกอ่าหวยนำเพิ่นนั่นแหละก็เลยพาเพิ่นไปเลี้ยงหมูกระทะนะคะ ก็เลย อ่าเพิ่นแพ้นะคะ แพ้อาหารเฮ็ดให้เพิ่นท้องเสีย บ่บ่สบายนะคะ ก็เลยได้ไปเข้าน้ำเกลือนะคะ เอฟ ซี ก็ขอให้พ่อเพิ่นหายเร็วๆนะคะเนาะเป็นห่วงเพราะว่าพ่อเพิ่นท้องบ่ดีอยู่แล้วนะคะ เพิ่นจะบ่นให้แม่เพ็ญฟังตลอดเลยว่า เจ็บท้องตลอดเลยช่วงหนึ่งนะเนาะ แล้วแม่เพ็ญก็มาถามเพิ่นอีกช่วงอาทิตย์ก่อนว่าพ่อเป็นจั่งใดอาการเจ็บท้องดีขึ้นแล้วไปพ่อเพิ่นว่าดีขึ้นมากแล้วลูกว่าซั่นเนาะอาจารย์ดีขึ้นมากแล้วเพิ่นว่าเนาะ แม่เพ็ญนับถือเพิ่นเนาะแม่เพ็ญก็เลยเอิ้นเพิ่นเอิ้นพ่อจากเพิ่นอายุเท่าใดแม่เพ็ญก็บ่ได้ถามจักเทื่อเนาะเพราะว่าคุยกับเพิ่นก็จะถามหลายเรื่องอยู่แต่ว่าเพิ่นก็คุยเร็วไปเร็วจั่งซี้นะแม่เพ็ญก็เลยบ่ได้ถามว่าเพิ่นอายุจักปีแล้วก็เพิ่นอ่า อายุหลาย ส่ำใดซี้นะจะให้เอิ้นแบบใดแม่เพ็ญก็บ่ได้คุยกับเพิ่นปานนั้นเนาะเพิ่นก็แค่โทรมาเอาตัวเลขให้แม่น้องคำแพงโทรให้ตัวเลขเรียบร้อยเพิ่นก็วางปุ๊บแม่เพ็ญจะเว้าหยังจะขอบคุณก็บ่ทันได้ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้คุยเรื่องส่วนตัวนะคะ เอฟ ซี มีแต่มีแต่เพิ่นโทรมาก็ น้องคำแพงเอาตัวเลขเดียวด่วนๆพ่อให้ไม่พ่อไม่ค่อยสบายพ่อปวดท้องมากนะเนาะช่วงหนึ่งเพิ่นจะบ่นปวดปวดท้องกับแม่เพ็ญทุกมื้อเลยนะคะ เอฟ ซี มาว่าช่วงหนึ่งอาการดีขึ้นเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้ไปกินหมูกระทะนะคะก็เลยเฮ็ดให้ แพ้ท้องได้ไปโรงพยาบาลได้ นั่นเนาะรักษาตัวเองก่อนให้เพิ่นพักผ่อนก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะ ขอกำลังใจให้พ่อเพิ่นนำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ส่วนอ่า คลิปนี้หลังจากแม่เพ็ญมาแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทางช่องแล้วนะคะก็จะมาพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิงเลขแม่ค้านะคะแม่ค้าบอกแม่เพ็ญมาว่างวดที่แล้วของเพิ่นเลขลาวเพิ่นกะเข้านะคะงวดนี้เพิ่นให้แม่น้องคำแพงมาแล้วแม่น้องคำแพงจะเอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องไปเป็นแนวทางกันนะคะเนาะ ว่าเพิ่นจะได้ตัวใดมาให้เฮานะคะ มื้อนี้แม่เพ็ญยังบ่ได้กินข้าวเลยค่ะ เฮ็ดแต่งาน เฮ็ดงาน ทั้งทำคลิปทาง YouTube ทำคลิปลงทาง Facebook ทำคลิปลงทาง TikTok นะคะ เอฟ ซี ก็ เฮ็ดหลายแนวก็เลยว่าจะช้าแน่แล้วก็บางเทื่อก็โหลดคลิปทาง Facebook แน่โหลดคลิปทางอ่า TikTok แน่นะคะแล้วก็ YouTube แน่มันก็เลยเฮ็ดให้ บางเทื่อลงคลิปล่าช้าจั่งซี้นะเนาะก็ ขอโทษขออภัยนำกับ เอฟ ซี ทางช่องยังบ่ทันได้กินข้าวบ่ฮอดมีเวลากินข้าวค่ะ สั่งให้พี่ประหัสพี่พาเพิ่นไปกินข้าวเพิ่นก็เลยสั่ง ราดหน้าหมี่กรอบมาให้เนาะค่ะเนี่ย ยังบ่ได้กินอยู่กำลังเตรียมจะกินแต่ว่าแม่ค่ะส่งเลขให้มาพอดีแม่เพ็ญก็เลยว่าเอ้อพอดีละจะได้มาทำคลิป แจ้งข่าวให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทราบว่ามื้อนี้แนวทางของหมอดูเลขเด็ดบ่ได้แล้วเนาะค่ะก็เลยจะมาเอาแนวทางของแม่ค้ามาทดแทนให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อจ้ะเนาะอ่ะฝากด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อหมอดูเลขเด็ดช่วยกันนะคะเนาะให้เพิ่นหายเร็วๆเนาะค่ะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ให้และผู้รับทุกเซียนทุกอาจารย์คือเก่านั่นแหละเนาะ บ่ว่าแต่ผู้ใดเนาะแม่เพ็ญที่ฮู้จักแม่เพ็ญที่ได้ยินข่าว ที่ว่าบ่สบายแม่เพ็ญก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ เอฟ ซี เนาะเจอผู้ใดที่เจอความลำบากแม่เพ็ญก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่อันไหนซอยได้แม่เพ็ญก็ซอยได้อันไหนแม่เพ็ญซอยบ่ได้แม่เพ็ญก็ มีแต่ภาวนาให้ดีขึ้นนะคะเนาะ แม่เพ็ญก็ บ่ฮู้จะจั่งใดซุมื้อนี้ก็ ลากเจ้าของซักหน้าดึงหลังซักหลังดึงหน้าอยู่นี่เนาะ <laughs> ได้ลาวไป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 ใส่รัฐบาลไทยได้รัฐบาลไทยบางทีก็มาใส่ทั้งลาวทั้งนี้เนาะโอ้ย เฮ็ดเจ้าของหลาย <laughs> อ่ะเราไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะว่าตัวเลขแม่ค้างวดนี้จะได้ตัวใดแล้วก็จะมาแถมอัน เลขมีที่มาด้วยเนาะจะให้เบิ่งนำกันค่ะว่ามีตัวใดตรงกันบ่สินะเนาะอ่ะฝากด้วยค่ะเว้าหลายเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเว้าอยู่หั่นแหละบ่เห็นตัวเลขจักเทียขอเวลาให้ฮอดแปดนาทีแน่ค่ะเพราะว่าจะตั้งโฆษณาบ่ได้นะคะเห็นใจด้วยเด้อค่ะ อันนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เลขมีที่มาแม่เพนก็ได้ลงคลิปไปแล้วพร้อมกับชุดสรุปของแปดสำนักเนาะแต่ว่าแม่เพนจะมาทวนขึ้นให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิงอีกเทื่อนึงนะคะเลขชุดวินสี่ตัวของ อ่าเลขมีที่มาเนาะได้มาเจ็ดเก้าห้าสามเข้ามาสองงวดติดต่อกันแล้วนะคะงวดหนึ่งหกก็เข้าล่างนะคะ ตัวเน้นเพิ่นเน้นมาให้หนึ่งห้ากับหนึ่งหกเนาะเลขออกหนึ่งหกล่างงวดที่แล้วเพิ่นให้มา อ่าสี่สองเลขออกสองสี่ล่างนะคะเนาะเข้าสองงวดติดต่อกันแล้วนะคะงวดนี้มา เลขชุดวินมีเจ็ดเก้าห้าสามชุดสามตัวบนเจ็ดเก้าห้า เก้าห้าสาม เจ็ดห้าสาม เจ็ดเก้าสามเนาะ ก็จะเน้นที่เจ็ดเก้าห้ากับเจ็ดเก้าสามส่วนชุดสองตัวก็จะมีเจ็ดเก้า เก้าห้า ห้าสาม เจ็ดสาม ห้าเจ็ด เก้าสามเน้นที่เก้าห้ากับเก้าสามนะคะแคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางมีที่มานะคะอ่าไปเบิงของแม่ค้านะคะนี่ค่ะงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะแม่เพนก็เลยเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งกันนะคะเลขแม่ค้าเพิ่นแบ่งปันน้ำใจลาวพัฒนามาให้นะคะก็เลขชุดวินมีสี่ตัวนะคะเลขแม่ค้าก็มีแปดหนึ่งสามห้าเนาะมีแปดมีหนึ่งมีสามมีห้าเพิ่นจับคู่ชุดสองตัวบนล่างกลับด้วยนะคะมีแปดเก้าแปดหนึ่งศูนย์ห้าหกสามแปดสี่เก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่มาแต่ใส่เพิ่นตั้งให้บ่กับแปดสี่เนาะบ่มีอยู่ในชุดวินเด้เนาะ เอฟ ซี เนาะกับเก้าหนึ่งแหมเออแปดเก้าก็บ่มีวิ่งลูดโอ้เพิ่นให้เป็นวิ่งลูดค่ะเด่นมาเด่นสามตัวเออเด่นสี่ตัวเพิ่นให้วิ่งบนล่างเด่นเนาะเพิ่นบอกแม่เพ่นแม่เพ่นไปเฮ็ดสุดวินนะคะ เอฟ ซี เพิ่นบอกให้เป็นวิ่งนะคะวิ่งลูดบนล่างนะคะวิ่งลูดบนล่างเนาะนี่ค่ะอันสี่ตัวนี้เนาะจะเด่นที่แปดหนึ่งสามห้าเพิ่นก็เลยจับใส่เนาะมีตามนี้ค่ะ เอฟ ซี จับคู่ให้มีแปดเก้า แปดหนึ่ง ศูนย์ ห้า หก สาม แปด สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่นะคะอ่ะตามนี้ค่ะมักกะตามบ่มักขะพานได้ทุกๆอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะแม่เพ่นก็มีหน้าที่เอามานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะอ่ะแคปหน้าจอไว้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแต่ว่าอยู่ในอันของสี่ตัวของเพิ่นมีห้ากับสามตรงกันนะคะหนึ่งบ่มีเจ็ดบ่มีนะของเลขมีที่มากับเลขแม่ค้าบ่ตรงกันสองตัวตรงกันสองตัวนี่ค่ะพิจารณาเอาเนาะทุกๆอย่างเป็นแนวทางเด้อค่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็จะขอลาไปก่อนคลิปนี้เป็นคลิปแรกของแนวทางแม่ค้านะคะขอให้ปังๆนะคะสวัสดีค่ะ